แขนครับ ยุงถือโอกาสแล้วถือโอกาสแล้วยุง นี่เพื่อนเอ้ยนี่ งามนะ นี่เก็บ จ้าเก็บจ้า ดอกขนาดนี้กำลังกินเลย มันขึ้นเยอะอีกที่หนึ่งอะแต่รอยคนมาเก็บแล้วจ้ะเรามาไม่ทันเขา เนาะงามงาม อุ้ย นี่จ้ะทุกคน ลมแรงหน่อยนะจ๊ะแต่เย็นสดชื่นมากเลย อากาศ 18-19 องศาจ้ะ กำลังขึ้นนะจ๊ะ เพื่อนดูนี่สองสามดอกนี้เดี๋ยว เอาสิ ตัวนี้กำลังขึ้นเลย ยังเล็กอยู่เลย เนาะ นี่จ้าเพื่อนๆวงเวงวงเวงหน่อยนะ นี่จ้าหมานแล้วจ้าหมานเลย มาไม่ทันเขานะ เขามาเก็บแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือแบบว่า เดี๋ยวกันนะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้พอได้อยู่นะ หมายว่าเขามาเก็บแล้วเนี่ยเห็นปะ เขามาเก็บแล้วเขาไวมากเลยนะ ได้อยู่นิดนึง เขาไวมากเลย ขาอ้วนนะ คนก็อยากหาอาหารในป่าเนาะธรรมชาติ ดอก ยังดีนะ ลงใส่ตาเลย นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่ เขาเก็บแล้วแหละ วันนี้ลมแรงมากเลยจ้ะ นี่โอเคอยู่เนาะ ก็เอาละจ้ะ ขาอ้วนอยู่ อ้วนเลยเนาะ แตกหมดเลยล่ะ ใครเขาเหยียบจ้า ดูสิ เสียดายจังเลย แตกหมดเลย <laughs> เห็ดเห็บ เห็นไหมจ้าเพื่อนๆ นี่ ลอดสายตาเขาเลยจ้า มาจ้า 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 ลอดสายตา ลอดสายตา เห็ดเหลืองมันปู เราก็ไม่รู้แหล่งเลยจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้คนรู้เยอะ นี่ มันก็ขึ้นของมันที่เดิมนะ ตรงเมื่อกี้อาจจะเยอะมากเลย แต่ว่าเขาเก็บไปหมดแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว เอาเลยจ้ะ ขาใช้ได้ เอาหมดเลยในตอนนี้นี่ วิ่งเล็กมาก เห็นไหม เป็นไงเพื่อน กำลังกินเลยนะจ๊ะ ดอกขนาดนี้เนี่ย เพื่อนๆ เอาดิ หน่อยหนึ่งก็เอานะ ใช้ได้อยู่นะนี่ จะได้ทำซอสเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ ว้าว ว้าว เพื่อนๆ โอ้ นี่ไง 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 Det här också. อู้ เพื่อนมันอยู่ใต้อันนี้หมดเลยนะ นู่น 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 นู่นอีก นู่นอีก ดีใจ ดีใจขนาด ลุงเจอ ลุงชี้เป้า ลุงชี้เป้า อู้ เพื่อนดู เห็นไหม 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 เพื่อน ทีนี้ตรงนี้ โอ้โห นี่ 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 เพื่อนๆ เอ้ย นี่ อู้ ป๊าดนะ ป๊าด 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 เพื่อนๆ เอ้ย ดูดิ ฝนลงนิดนึง งามเลยนะ ดีใจขนาดเลยค่ะนี้ กำลังขึ้นเลยอะ เดี๋ยวเล็กมากเราทิ้งไว้เนาะ คนอื่นนั่นแหละมาเก็บ เราคงไม่ได้มาอีก แต่มันไกลอยู่ ไม่มีรถส่วนตัวจ้า นี่เพื่อนๆ นี่แค่ได้อยู่นะ รอยคนมาเก็บแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าฝนมันตกเมื่อคืนนิดนึง หญ้าพันเลยจ้ะ นี่ มันก็ใช้ได้อยู่นะจ๊ะนี่ ดูดิ นะ งามอยู่นะ นี่ ก็มีคนมาเก็บก่อนแล้วจ้ะ เขามาปิดไว้ ก็เหมือนเรานี่แหละ ตอนนี้จะปิดไว้อันเล็กๆ ให้เขามาเก็บ มาเลย มาเลย นี่ งามเลยดอกนี้ นี่มีไหม นี่เอาออกดิ เนี่ยเพื่อนๆ หยิบออก เห็นไหมจ๊ะ โอ้ เนาะ งามอยู่นะ เห็ดหลง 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 อันนี้กองหนึ่งนะ ดีใจจังเลย เหลือเกินนะ เพื่อนดู ถนนนะเนี่ย ดูนี่ถนนนะจ๊ะ <laughs> ดูนี่ ดูนี่ เธอขึ้นทั่วแหละ ดองตรงนี้ได้อยู่ โอเค โอเคอยู่นะ หมานๆ เลยจ้ะ หมานเลยเธอ ดูดิ เราได้เยอะอยู่นะ ไม่เสียแรงมาอยู่หรอก ไปกันตั้งไกล มันก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ มันมีคนมาเก็บก่อนแล้วจ้า เพราะว่าป่าคนรู้จักเยอะจ้า เราเป็น ไม่ใช่คนท้องถิ่นด้วย ก็ดีใจที่ได้จ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้ ถือว่าได้เยอะนะ มันแล้งนะ แล้งมากเลย